พอเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน,น่วม่งตรงตองต่อหนทางปนิพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาเดแล้วขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจะดดนิ้วขว่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆข้อลูกพอสบายสบาย คลายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอยาก,กดลูกในตาหลับให้ตาให้สบายๆและก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายเรา ผ่อนคลายแกรมเดททุกส่วนเปลือกตานาภาผากศีรษะคอลำตัวแขนขาทั้งสองนะให้ผ่อนคลายทำตัวงเราให้สบายสบายทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้ตัดใจจากทุกสิ่งทำใจให้ว่างๆทำเหมือนเราไม่เคยมี ภารกิจเครื่องกังวลมาก่อนเลยหรือคล้ายกับเราอยู่คนเดียวในโลกนี้นะให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่องว่าง,างแล้วก็วสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานั้นนะปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตาหัวใจเป็นต้นให้เป็นที่ลโล่งว่างเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในคล้ายๆท่อแก้วท่อเพชรใสใส สมมติจะเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โลง่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายๆรูปองค์ที่เราเป่าลมเข้าไปกลวงภายในปราศจากอาวัยวะภายใน ก็นี้เรก็น้อมใจของเราให้มาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจใจที่คิดแบบไปแบบมานในเรื่อง,องราวต่างๆนั้นนะรวมมาหยุดนิ่งๆิ่หยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือหรือจะมง่ายไประยูน์ในกลางท้องของเราในบริเวณแถวนั้นนะาความรู้จักฐานที่เจ็ดเอาไว้แต่ไม่ต้องกังวลเกินไปให้รู้ว่าอยู่บริเวณตรงนี้ตรงกลางท้อง ในระดับเนื้อสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือให้ทำความรู้สึกว่าภายในกลางท้องของเรานั้นนะ่ะมีดวงแก้วใสๆบริสุทธิ์คลายกับเพชรที่เจริญในแล้ว ไม่มีตำหนิเลยใสยบริสุทธิ์กลมรอบตัวขนาดกันแล้วแต่ใจเราจะาชอบทำความรู้สึกว่ามีดวงแก้วใสๆเหมือนเพชรหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งอยู่ในกลางกายเรากลางท้องเรา เรอจะนึกเป็นองค์พระก็ได้ใสๆอย่างใดอย่างหนึง่งในกลางทองของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือให้นึกอย่างสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ดวงดาวในอากาศให้นึกสบายๆธรรมดาธรรมดาซึ่งสิ่งใดที่เราคุ้นเคยมากเราก็จะนึกได้ง่ายแต่คุ้นเคยน้อยก็นึกได้น้อยก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ให้นึกอย่างสบายๆ คล้ายการนึกถึงภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์วันเพ็ญรือดวงดาวในอากาศบนทองฟ้ากลางทองฟ้าในยามราตรีนะีให้นึกอย่างนั้นละนึกง่าย,ายสบายๆทำความรู้สึกว่ามีอยู่ ชัดเจนแค่ไหนหรือนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนให้นึกในระดับที่รู้สึกสบายแต่อย่าไปเค้นภาพหรือไปเพ่งไปจ้องไปควานหาดวงแก้วองค์พระนิทมืดอย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปเพ่งอย่าไปจ้อง จะไปควานหาให้นึกอย่างสบายๆนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนประวัตถุประสงค์ของเรานั้นนะต้องการดึงใจให้กลับมาสู่ที่ตั้งดังเดิมที่กลางกายตรงนี้ ปกติรับล่อยใจให้กระเจิงกระเจิงเป็นในเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันเรื่องทามาหากินมึงการคลองเรือนบ้างการศึกษาเราเรียนการแก้ปัญหาอะไรต่างๆเรานั้นเป็นต้นเพราะฉะนั้นเราก็มาดึงใจมาอยู่ภายใน โดยไม่คิดไปถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วและไม่คำนึงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงในอนาคตให้ใจนิ่งๆเบาๆสบายพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรหังสัมมาอรัง ภาวนากี่ครั้งก็ได้จนกว่าใจไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากจะหยุดนิ่งเฉยๆอยู่ภายในแต่เกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ถึงย้อนกลับมาภาวนาใหม่ให้รักษาใจให้หยุดนิ่งๆอยู่ที่กลางกาย ฐานทีเจ็ดอย่างนั้นไปเรื่อยๆแม้จะอย่างนึกภาพไม่ออกหรือไม่มีภาพปรากฏเกิดขึ้นก็ตามให้นิ่งนุ่มละมุนละไมสบายสบายนิ่งอย่างนั้นอย่างเดียวโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องไปคิดว่าทำไมไม่มีอะไรใหม่ๆให้เราดูแล้วมีปรากฏการณ์อะไรที่เกิดขึ้นเราต้องการให้ใจหยุดนิ่งอย่างเดียวเท่านั้นแหละเพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จใจจะตั้งมั่นนิ่งอยู่ภายในสำเร็จก็คือจะทำให้เราได้เข้าถึง สิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวของเราตั้งแต่ดวงธรรมภายในกายในกายต่างๆกายมนุษย์ที่ปรมลุปมกระทั่งกายธรรมซึ่งเป็นตัวพุทธรัตนะเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรานี่คือวัตถุประสงค์ ของการฝึกใจให้หยุดนิ่งใจที่หยุดนิ่งนี่แหละจะทำให้เราเข้าถึงความสุขอันยิ่งใหญ่ที่มีมีประมาณความทุกข์ทั้งหลายความตึงเครียดหรือปัญหาเนี่ยมันจะหมดไปเมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ภายในตั้งมันเมื่อใจมีความสุข สดชื่นก็จะเคลื่อนกับไปสู่ภายในเคลื่อนไปในตัวมันเองนั่นแหละแล้วก็จะเข้าถึงพระระัตนตไตรในตัวพระระัตนตไตรตัวคือพระธรรมกายนั่นแหละคือตัวพุทธรัตนะในกลางธรรมกายก็จะมีธรรมรัตนะเป็นดวงใส ในกลางธรรมรัตนาก็จะมีสั่งรัตนะเป็นพระธรรมกายละเอียดสามอย่างนี้คือที่พึ่งที่ระลึกของเราเข้าถึงได้แล้วจะอบอุ่นใจจะมีความรู้สึกปลอดภัยมั่นใจแล้วก็จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความผาสุขความสุขสดชื่น จะพร้อมที่จะเผชิญปัญหาแรงกดดันความทึงเครียดต่างๆด้วยใจที่สงบตั้งมั่นสะอาดสว่างไม่หวั่นไหวเบิกบานนี่คือวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติธรรมในเบื้องต้นต้องการกันอย่างนี้ในท่ามกลางก็ทั้งเราจะได้ศึกษาเรียนรู้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตตามคำสอนของพระบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าและเบื้องปลายคือขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปสลัดตนบนจากกองทุกข์ไปสู่อายตนนนิพพานเพราะฉะนั้นนี่เป็นกรณียกิจนลรกนะคืองานที่แท้จริงของชีวิตเรา ในทุกภพทุกชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นวัตถุประสงค์หลักนอกนั้นเป็นเรื่องรองลงมาแต่วัตถุประสงค์หลักเพื่อการนี้พรรษานี้เป็นวรรษาแห่งการบรรลุธรรมพระเห็นพระเนเห็นพระและก็โยมเห็นพระเราจะให้พรรษานี้ผ่านไปได้ดยเปล่าประโยชน์เลย ฤะดูการนี้เหมาะต่อการบำเพ็ญธรรมประพฤติธรรมบำเป็นสมณะธรรมปฏิบัติธรรมเพราะว่ามันไม่หนาวเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนไม่อ้าวเกินไปอากาศกำลังพอดีโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยอากาศก็กำลังสดชื่น เหมาะสมที่ลูกทุกคนตั้งใจฝึกใจให้หยุดนิ่งเพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวดังนั้นชาวนี้ให้ลูกทุกคนประคับประคองใจกันไปเรื่อยๆประคองใจให้หยุดให้นิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ตรึกระลึกนึกถึงดวงใสหรือพระแก้วใสสอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างสบายๆร้องกับรกบริกรรมภาวนาประคองใจเบาๆให้สม่ำเสมออย่าให้ช้าอย่าให้เร็วนักภาวนาเรื่อยไปเลย สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังเนี่ยพระคองใจกันไปปรับใจไปไออยู่ในระดับที่ไม่ตึงไม่หย่อนอย่าทุกข์ใจในกรณีที่ใจมันฟุ้งบ้างหรือความมืด ที่ไปปรากฏแสงสว่างหรือไม่เห็นภาพใดๆใ,ให้เป็นมิตรกับทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นวัตถุประสงค์หลักต้องการฝึกใจให้หยุดในนิ่เพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปคำนึงถึงความมืดหรือความสว่างแม้มันจะมืดก็ช่างมันสว่าง ก็ไม่ลิงโลดใจมืดก็ไม่ทุกข์ใจทำใจให้เป็นกลางกลางอย่ายินดียินร้ายในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะมืดหรือว่าจะสว่างจะมีภาพหรือว่าไม่มีภาพภายในให้หยุดนิ่งอย่างเดียวเพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จเรากำลังจะฝึกใจให้หยุดนิ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือผลปล่อยได้เช่นความโลง่งโปรง่งเบาสบายแสงสว่างภายในดวงธรรมกายในกายภายในต่างๆเหล่านั้นเป็นผลผลพวงที่เกิดจากการที่เราฝึกใจหยุดนิ่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ยังหยุดนิ่งเรื่อยไปให้ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นจะไปทำอย่างอื่นที่นอกเหนือจากนี้นะอย่าลืมหยุดเป็นตัวสำเร็จปลอกคองใจไปอย่าเพ่งให้ผ่อนคลาย ปรับใจให้ใสๆใสให้มีสติก็สบายสม่ำเสมออย่างนี้เรื่อยไปแล้วก็เมื่อเราเลิกนั่งสมาธิแล้วก็หมั่นสังเกตว่าเราประคองใจขนาดไหนจึงพอดีไม่ตึงไม่หย่อนไปแล้วก็ปรับกันไปเรื่อยๆฝึกกันไป แล้วก็อย่าเดือดร้อนใจในกรณีที่เพื่อนพี่น,น้องวงธรรมะของเราวงบุญเราเนี่ยเขามีประสบการณ์ภายในที่ดีกว่าเราเราก็อย่าเป็นทุกข์ใจและถ้าเราดีกว่าเขาก็าอย่าลิงโลดใจให้รักษาใจเป็นกลางกลางย้ายเสียสมดุลของใจ ชาวนี้ไอลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปิบเงียบๆนะลูกนะ